ไฟทินี่คืออะไร ไฟทินี่ก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ช่วยลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็กระชับสัดส่วน ยังช่วยเรื่องดีท็อกนะคะ แล้วก็จะช่วยเรื่องผิวให้ขาวกระจ่างใส เคยเป็นกันไหมเอ่ย เวลาเราลดน้ำหนักปัญหาที่เป็นมากๆคืออะไร ยาลดน้ำหนักทั่วไปเป็นยังไงหรอ Yo-yo effect เคยเป็นปะ หยุดทานแล้วก็อ้วน อ้วน แล้วไงอีกอะก็ต้องกินต่อ โอ๊ย กินแล้วก็ปวดหัวมีอาการข้างเคียง ง่วงนอนจะตายก็นอนไม่หลับ เพลีย ไม่มีแรง ขับถ่ายเป็นมัน โอ้โห เวลาจะไปข้างนอกทีใช่ปะ ไปแบบเข้าห้องน้ำสาธารณะ ขับถ่ายเป็นมันแบบ อายเขาว่าเวลาเดินออกสวนมากับคนอื่นเขาอะอย่างนี้ก็ไม่เอานะคะ ไม่ไหวค่ะ แต่ไฟทินี่ตัวนี้พิเศษสุดๆ ด้วยขบวนการ 5B กับอีก 1D 1. บล็อกแป้ง น้ำตาล และไขมัน 2. Burn เร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายเรา 3. ลดความอยากอาหาร ทำให้อิ่มเร็ว อิ่มไว 4. Build คือการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ เวลาเราลดน้ำหนักแล้วสังเกตไหมว่าเนื้อและหลายคนจะนิ่มเหลว แต่ตัวนี้นะคะทำให้กล้ามเนื้อ firm กระชับไม่เหลว 5. Bright ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ และตัวสุดท้ายก็คือ 1D 1D ก็คือ Detox นะคะ จะช่วยล้างและขจัดสารพิษต่างๆในร่างกาย ฮะ อะไรนะ อ๋อ วิธีทานใช่ไหม ก็ง่ายง่าย แค่วันละเม็ดเท่านั้นเอง สูตรลดแบบปกติก็ง่ายๆ วันละเม็ดก่อนอาหารเช้าเท่านั้น อันนั้นนะ ถ้าอยากลดเร่งด่วนทำยังไง ก็ง่ายๆนะคะ ก่อนมื้ออาหารมื้อละ1เม็ดวันละ 2-3 มื้อจัดไปได้ค่ะ วันหนึ่งห้ามทานเกินวันละ3เม็ดนะคะ สิ่งที่สำคัญเลย ข้อแนะนำก็คือการที่คุณจะลดน้ำหนักได้อย่างถาวรแล้วนะคะ คุณสมควรที่จะปรับพฤติกรรมในการทานอาหาร สมควรทานน้ำให้ได้นะคะ วันละ 1.5 ถึง 2 ลิตร เนื่องจากน้ำนะคะ จะช่วยเกี่ยวกับเร่งกระบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย และก็ช่วยเรื่องการดูดซึมสารอาหารนะคะ จะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักได้ดีกว่าเดิมถึง 2 เท่าเลยสำหรับวันนี้นะคะ บีมไปก่อนนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวไฟทินี่ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแน่นอน ถ้าลองตัวไหนมาหลายตัวแล้วรู้สึกแบบว่าไม่ work เลย แบบว่ากินแล้วไม่ happy ก็ขอให้ไฟทินี่เป็นตัวเลือกตัวสุดท้ายให้คุณอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังไปก่อนจ้า บ๊ายบาย